และนี่คืออุปกรณ์ฟิตเนสฝึก deadlift แบรนด์ IVADE Olympic Hack และ Open Hack ต่างกันยังไงมาดูกันครับสองรุ่นนี้แตกต่างกันที่ตัวเฟรมและเป้าหมายของการฝึก Olympic Hack รุ่น 56 นิ้ว นิยมใช้ฝึกท่า deadlift เป็นหลัก แต่ก็สามารถประยุกต์เล่นท่าอื่นๆได้ ข้อดีของตัวเฟรมแบบปิดคือทำให้balance น้ำหนักในการเล่นได้ง่าย รุ่นนี้จึงเหมาะสำหรับมือใหม่ หรือผู้ที่เริ่มฝึก weight training ส่วน Open Hack รุ่น 71 นิ้ว มีที่ใส่แผ่นยาวพิเศษนะครับรุ่นนี้สามารถใส่แผ่นน้ำหนักได้มากกว่ารุ่นทั่วไป ส่วนที่เปิดออกทำให้มีอิสระในการเคลื่อนไหวทั้งท่ายืนและนั่ง เช่น leg lunge และ squat เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความหลากหลายในการฝึก แต่อาจจะต้องใช้ทักษะในการทรงตัวเพื่อที่จะ balance น้ำหนักในการเล่น ตัวเฟรมทั้งสองรุ่นมีโครงสร้างเป็นเหล็ก 100%ด้ามจับยกสูงและกว้าง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตรทำให้จับกระชับมือ รองรับการฝึกแบบมืออาชีพ โหลดน้ำหนักได้สูงถึง 400 กิโลกรัม ฝึกหนักได้เต็มที่ ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นสินค้าแบรนด์เกรด full commercial แตกต่างที่การใช้งาน แนะนำให้เลือกจากเป้าหมายของการฝึกเป็นหลักครับ IVADE เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ฟิตเนส